สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่า ใครที่แอบหึงหวงคุณอยู่ ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใด ๆ ได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจ สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ มาดูนะคะว่ามีพลังงานใดบ้างที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นลัคนาราศีคุณหรือเขาได้นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ นักษัตรละกา นักษัตรกระต่าย นักษัตรจอ นักษัตรแมว คุณหรือเขาอาจจะเลี้ยงแมวได้นะ เป็นไพ่พิเศษ ราศีกุม ราศีพฤษภ ราศีมังกร นักษัตรมะเมีย นักษัตรกุล นักษัตรขาน นักษัตรมะแม ราศีเมษ ราศีพิจิก มาดูนะคะว่าใครที่แอบหึงหวงคุณอยู่นะ พลังงานเป็นพลังงานโดยรวมทำให้สามารถตรงได้กับทุกท่านดูเพื่อความบันเทิงนะคะ พลังงานอาจจะเป็นไวเวอร์ซ่าได้สลับพลังงานได้ อาจจะเป็นพลังงานของคุณเองก็ได้นะคะที่แอบหึงหวงใครบางคนอยู่นะคะ คนในใจของคุณนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ สามถ้วย แปดไม้ 10 ดาบ สามดาบ หนึ่งไม้ ใครนะคะที่แอบหึงแอบหวงคุณอยู่นะในช่วงเวลานี้ มองว่า คุณและเขาเป็นคนในอดีตนะที่มีความเจ็บปวดเสียใจเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้ 10 ดาบกับ 3 ไม้นะคะอาจจะเป็นคนที่จบกันไปแล้วนะคะไม่พูดไม่คุยกันนะเขาตอนนี้เขาเสียใจนะกับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา เหมือนแบบว่าเขาอาจจะเคยตัดสินใจอะไรผิดพลาดในความสัมพันธ์ เหมือนแบบว่าเขาอาจจะเคยตัดสินใจอะไรผิดพลาดในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ตอนนี้เขาเจ็บปวดและเสียใจ คุณอาจจะเป็นเพื่อนกันได้นะในสมัยเด็กประถมมัธยมได้ หรือว่าเจอกันในงานปาร์ตี้งานสังสรรค์ได้ หรือว่าเขาคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมได้นะคะสนุกสนานเฮฮากับเพื่อนฝูงนะคะ เป็นคนที่ชอบดื่มได้ ชอบดื่มชอบดริงก์ได้นะคะตามสถานบันเทิงต่างๆ เขาคนนี้มี passion กับคุณนะ หากคุณและเขาเคยมีประเด็นกัน มีเรื่องไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ จะมีการติดต่อสื่อสารกับเขานะคะมาหาคุณในเร็ววันนี้นะคะ8ไม้ เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มาดูไพ่สำรับนี้นะ Seven of Swords 9เหรียญ 10เหรียญ Five Wands Nine of Cups ใครที่แอบหึงหวงคุณอยู่นะในช่วงเวลานี้ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณ มีความไม่เข้าใจกับคุณ มีเรื่องขัดแย้งกัน มีการโต้เถียงกันได้นะในความสัมพันธ์นะคะ มีความไม่เข้าใจกัน หรือว่ามีการทะเลาะกันนะคะ เหมือนกับต่างคนต่างใช้ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะ มีการโต้แย้งขัดแย้งกัน ไม่ยอมกันก็ได้นะในบางท่านอาจจะทะเลาะกันรุนแรงนะคะ ในบางท่าน อาจจะ ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็สามารถข้ามไปได้นะคะ Seven of Swords คือเขาอาจจะเคยปกปิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้ หรือว่าแอบซ่อนทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่รู้ได้นะคะในอดีตที่ผ่านมา เขาคนนี้เป็นคนที่10เหรียญนะ เป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ใส่ใจครอบครัวเป็นหลัก หรือเป็นคนที่มีความอบอุ่นอ่อนโยน ดูแลผู้อื่นได้ดี เขาคนนี้เป็นคนที่หาเงินเก่งนะ มุ่งเน้นด้านการเงิน อาจจะมี การลงทุนต่างๆนะ อสังหาหรือว่าทองได้นะคะ Nine of Cups นะ เขาอยากจะออกเดทกับคุณนะคะ เขา อาจจะมีแผนหรือมีวางแผนในตัวของเขาเองนะว่าเขาอยากจะเดทกับคุณ ทำความรู้จักกับคุณ หรือหากเป็นคนในอดีตเขาก็อยากจะมีช่วงเวลาที่ปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ Wheel of Fortune ขออนุญาตปิดนิดนึงค่ะ 2เหรียญ หนึ่งดาบ เก้าเหรียญ The High Priestess เก้าเหรียญนะมองว่าเขามองว่าตอนนี้คุณมีเสน่ห์นะคะคุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะคุณมุ่งเน้นด้านคุณค่าในตัวของคุณเองคุณหาเงินเก่งหรือว่าคุณมุ่งเน้นด้านการงานการเงินของคุณนะคะ คุณ The High Priestess นะคุณดูมีเสน่ห์ในสายตาของเขานะคุณอาจจะเป็นคนที่รักตัวเองดูแลตัวเองนะคะผิวขาวนะคะแล้วก็รูปร่างดีหน้าตาดีนะคะบุคลิกดี คุณอาจจะเป็นคนจีนก็ได้นะในบางท่านมีเชื้อสายจีนนะคะเป็นคนที่ มีความลึกลับซับซ้อนนะคะคาดเดาความรู้สึกได้ยากนะคะคุณมีเสน่ห์ในแบบที่คุณเป็น สิ่งที่คุณเป็นในตอนนี้นะมันเป็นเสน่ห์ของคุณที่ดึงดูดเขาเข้ามานะคะ Wheel of Fortune เขามีคุณอยู่ในอนาคตของเขานะ มีแผนมีสิ่งที่เขาอยากจะทำหรือว่าอยากจะมีคุณอยู่ในอนาคตนะ หรือว่าตอนนี้เขากำลังที่จะสองเหรียญ balance ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะแล้วก็เขาก็มีการตัดสินใจอะไรบางอย่างในความรู้สึกของเขาในความสัมพันธ์ครั้งนี้หนึ่งดาบนะคะ แปดถ้วย Queen of Swords The Empress Temperance Six of Swords คือในช่วงเวลาที่คุณนิ่งเงียบกันไปนะในช่วงเวลานี้นะ เขาเห็นว่าคุณเป็น Queen of Swords นะแล้วก็เป็น The Empress คุณเป็นคนที่เก่งนะฉลาดมีไหวพริบนะในความรู้สึกของเขาคุณทำงานเก่งคุณเป็น working woman ได้นะถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะหรือหากคุณเป็นชายคุณก็เป็นคนที่ทำงานเก่งมุ่งเน้นด้านการงานการเงินของคุณเป็นหลักคุณเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมในตัวของคุณเองอบอุ่นอ่อนโยนมีความเป็นแม่ค่อนข้างสูงนะคะ คุณมีทั้งหยินและหยางในตัวของคุณเองนะคะคือคุณมีทั้งความแข็งแกร่งและคุณก็เป็นคนที่มีความอบอุ่นอ่อนโยนในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่ อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะในแบบที่คุณเป็นคุณ รักตัวเองดูแลตัวเองนะสิ่งที่คุณเป็นตอนนี้นะเหมือนเขาได้เห็น เหมือนตกหลุมรักในเสน่ห์ของคุณในตอนนี้ เขาได้มีการภาวนานะคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณนะอาจจะเป็นการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ Temperance กับ Six of Swords เขาคนนี้อาจจะอยู่ไกลกับคุณได้นะคะหรือเขาคนนี้เป็นคนที่ชอบเดินทางอยู่ตลอดเวลาไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่หรือเขาอาจจะมีการเดินทางมาหาคุณได้ Temperance เขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ The Hierophant ไพ่พิเศษนะ Page of Swords แล้วก็ไพ่พิเศษอีกใบ The Tower เหมือนตอนนี้นะคะเขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะการส่องการมองของเขานะมีการรู้สึกแบบ แอบกลัวนะแอบมีความรู้สึกแบบกล้าๆกลัวๆอยู่นะเขากำลัง balance ชีวิต balance ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณอยู่นะในช่วงเวลานี้ เหมือนว่าตอนนี้คุณดูโดดเด่นนะใครๆก็แอบส่องแอบมองคุณอยู่แล้วก็มีใครบางคนแอบอิจฉาคุณด้วยนะคะ The Hierophant คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระก็ได้นะคะหรือว่าเหมือนเขาอาจจะมีการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ The Tower มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบกระทันหันนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ดูนะคะบอสซ่าอยากจะบอกอะไร สังกัจจาย ทิ้ง อบายมุข ท้าทาย สมดุลเวลา ตอนนี้เขาอาจจะแอบส่องแอบมองคุณหนักมากนะคะ เขาเสพติดคุณนะกับการแอบส่องแอบมองอยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงในช่วงเวลานี้นะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานเยอะนะคะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น เป็นคนที่มีความตั้งใจในการทำงาน เขาเป็นคนที่รักความท้าทายหรือว่าชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวได้ตามป่าตามเขาแบกเป้ได้นะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่มีฐานะที่ดีนะคะ มีความมั่นคง แล้วก็เป็นคนที่อารมณ์ดีนะ ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอนะคะ ทิ้งเรื่องราวบางอย่างนะคะในชีวิตของเขาเหมือนตอนนี้เขาถึงเวลาที่เขาจะต้องละทิ้งนะคะ หากเขามีเรื่องราวที่ค้างคาอยู่ในใจแล้วมันเป็นอะไรที่แบบ เก็บมานานแล้วก็ไม่ดีต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาก็จะทิ้งเรื่องราวเหล่านั้นไปนะคะ แสงแห่งชีวิต ช่วงเวลาที่ดีที่สุด การเริ่มต้น เผยแพร่ ได้รับสิ่งที่รอคอย เขาคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับการ เผยแพร่งานโฆษณาได้นะ สื่อออนไลน์ต่างๆได้ หรือว่าเป็นเกี่ยวกับโฆษณาบ้านอสังหาริมทรัพย์ อาจจะทำเกี่ยวกับอสังหา อาจจะทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ได้นะคะ หรือเกี่ยวกับการที่มีการ ออกสื่อต่อที่สาธารณะได้ นักร้องนักแสดงพิธีกรต่างๆได้ ยูทูบเบอร์ได้นะ เขานะมองว่าคุณเป็นเหมือนแสงสว่างในชีวิตของเขานะ เหมือนเขาได้รับสิ่งดีๆที่ได้เจอคุณได้พบคุณนะคะ คุณเปรียบเสมือนได้รับสิ่งที่รอคอย เขา รู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ตรงสเปคเขาตรงไทป์เขานะ เป็นคนในฝันของเขา นางในฝัน คนในฝัน ชายในฝันของเขานะ ที่เขารู้สึกว่าเขารอคอยคนแบบคุณมานานแล้วนะคะ หรือในบางท่านหากเป็นความสัมพันธ์ในอดีตคือคุณอาจจะเป็นคนที่เขา รัก คนที่เขารอคอยมานานนะคะ แล้วได้มาเจอคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ อยากจะมีการสานสัมพันธ์ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่หากเป็นคนในอดีตนี่คือเขาอยากจะมาแก้ไขในส่วนที่เคยผิดพลาดไปและเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ มีขวัญกำลังใจ ใจเย็น หมดเรี่ยวแรง เทหมดหน้าตัก นางฟ้า ช่วงเวลานี้ที่คุณและเขานิ่งเงียบกันไปนะ เขารู้สึกหมดเรี่ยวแรงหมดกำลังใจนะคะ และเขาอยู่ในช่วงของการอยู่กับตัวเองนะคะ คิดทบทวนเรื่องราวต่างๆ แล้วก็เหมือนกำลังที่จะรวบรวมความกล้านะ ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขารู้สึกว่าเขามีความสุขเมื่อได้แอบส่องแอบมองคุณนะคะ คุณเป็นเหมือนขวัญและกำลังใจของเขา เขาเทให้คุณหมดหน้าตักเลยนะคะ เทใจของเขาให้หมดหน้าตักเลยนะคะ คุณเป็นคนที่ เขา รัก คุณเป็นคนที่เขา ทุ่มเทหรือว่าอยากจะมามอบความรักให้กับคุณนะคะ หากคุณเป็นหญิงคุณก็เป็นนางฟ้าในใจของเขานะ เขามีความรักความรู้สึกดีที่จะมอบให้กับคุณ ดูไพ่ Oracle ดึงดูด กองไฟ ฤดูกาล ระเบิด ปลดล็อก เหมือนว่าตอนนี้เขามี passion กับคุณนะคะ มีแรงบางสิ่งบางอย่าง ที่ดึงดูดเขาและคุณนะคะ เขาอยากจะเจอคุณ อยากจะพบคุณ หรือว่าอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณมีแรงดึงดูดกับเขานะคะ เหมือนเป็นช่วงเวลาที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะฤดูกาลคือการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เขาเคยเก็บความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้ ตอนนี้มันพร้อมที่จะระเบิดออกมา พร้อมที่จะแสดงออกมาให้คุณได้รู้นะคะ เพราะว่าคุณอาจจะมีการปลดล็อกความรู้สึกของเขาอะไรบางอย่าง ก่อนหน้านี้เขาอาจจะปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองนะคะทำให้ไม่ได้เปิดรับความรักหรือใครเข้ามา แต่เมื่อเขามาเจอคุณ mindset ของเขาเปลี่ยนไปทำให้เขาเหมือนกับปลดล็อกความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ได้เปิดใจให้กับคุณด้วยนะคะ ดูว่าไพ่มีเธออยากบอกอะไร ผจญภัย เติมเต็ม ทุ่มเท ใช้เวลา หยุดพัก เหมือนช่วงเวลาหนึ่งนะคะ คุณและเขาได้มีการหยุดพักความสัมพันธ์กันไปนะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ และเขาก็ได้เห็นว่าคุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะ คุณไปไหนมาไหนคนเดียวนะ มีความสุขนะ อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่รักตัวเองดูแลตัวเองนะคะ สิ่งที่คุณเป็นตอนนี้นะคะ เขาได้มองเห็น คุณได้ให้เขาเห็นบางสิ่งบางอย่างนะคะในตัวคุณ ทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีคุณค่าในสายตาของเขา คุณไปเติมเต็มความรู้สึกของเขานะคะที่มีต่อคุณ เหมือน ตอนนี้เขาพร้อมที่จะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาพร้อมที่จะทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ กำลังคิดวางแผนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ เขาอยากจะใช้เวลาร่วมกับคุณ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้ได้นะคะค่ะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับนี้สวัสดีค่ะ